เดี๋ยวนี้เล่นอะไรในโซเชียลต้องระวังนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักแป๊บเดียวช่วงหน้า พาไปดูหน่อยเหตุการณ์นี้ที่ยโสธรผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเจ้าของบ้านเปิดร้านขายของชำและปรากฏว่ามีผู้ชายควงมีดมาถึงบ้าน ตีหนึ่งกว่าๆอาละวาดบ้านพังทั้งร้านแล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นพักแป๊บเดียวมาไล่เรียงกันฮะ
คุ้มค่าแค่ไหนต้องเช็คก่อนแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยคุ้มจริง คุ้มค่า ประโยชน์เต็มๆ คุ้มค่า อร่อยด้วยกัน คุ้มค่า ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อย คุ้มค่า
หอมรสดีตัวการความหอมอร่อยกลมกล่อมมีส่วนผสมจากเนื้อหมูเน้นๆกระเทียมพริกไทยคัดสรรมาอย่างดีกลมกล่อมได้รสหมูแบบนี้รสดีเท่านั้น
นี่คือแมตช์สำคัญของเหล่าชาวเลขต้องเร่งทำแต้มทลายประตูตู้เซฟที่มีเงินรางวัลสูงถึง แปดหมื่น บาท
ในรายการวันนี้รวย
งวดประจำวันศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดรับความสนุกแบบฉบับชาวเลข และรอลุ้นรางวัลอีกมากมายที่ขนมาพร้อมปลอบใจ เปิดหน้าจอรอรับความรวยกันแบบสดๆตั้งแต่เวลาบ่ายโมงห้าสิบเป็นต้นไป ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่
งวดหน้า สิบหก ธันวาคมนะได้มาเจอกันแน่นอนคุณผู้ชมแล้วเงินรางวัลก็รอคุณผู้ชมอยู่ด้วย แปดหมื่น บาท
ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นปีที่เรียกว่าไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ ครึ่งปีแรกเนี่ยดวงดาวย้ายเยอะมากราศีแรกเลยรอมานานมากนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศี เพราะคุณเป็นราศีที่กำลังจะพ้นเคราะห์แล้ว มันเป็นราศีที่เหมือนตัวช่วยไม่ค่อยมีหรือใครที่ชอบไปอยู่ต่างบ้านต่างถิ่นอะไรเงี้ยก็จะส่งผลดี
ประสบการณ์ถึง ความเข้มข้นยิ่งถึงพบคนข่าวคุณภาพไอซ์สารวัตรกิจพานิช
พยายามไปเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวให้สยบ
เป็นตำรวจอ่ะควรใช้ความรุนแรงกับผมป่ะ
เก๋กมลพรวรกุล
ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พูดความจริงในสิ่งที่ใครไม่กล้าพูดธนันพัฒน์น้อยเวียง
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ค่ะชาวบ้านก็เข้าไปเปิดประตูรวบตัวทันทีโดนแจ้งข้อกล่าวหาไป
พุทธอภิวัน
จะต้องพร้อมรับกับผลที่มันจะต้องเกิดขึ้น
ทุบโต๊ะข่าววันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
ใหม่แอป Big C Plus ช็อปคุ้มสุดแค่โหลด รับคูปองส่วนลดมูลค่ารวม ห้าร้อย บาท ใหม่แอป Big C Plus ช็อปง่าย โหลดเลย วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แรงกว่าก็ลุ้นกว่า เติม Super Power ครบ หกร้อย บาท เพิ่ม สิบคูณสอง กับโปร แรงลุ้นโชค ลุ้นรางวัลรวมกว่า สิบสี่ ล้านบาท สี่ร้อยสามสิบสอง รางวัล สแกนท้ายใบเสร็จ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ พี ที ที Station
สนับสนุนโดย ปีใหม่นี้ยิ้มได้เพราะใครให้แบรนด์ ไปรษณีย์ไทยส่งพลังสร้างสัมพันธ์
พาไปดูที่ยโสธรหน่อยคุณผู้ชมครับสามแม่ลูกอยู่บ้านกันสามคน แล้วปรากฏว่ากลางดึกประมาณตีหนึ่งกว่าๆได้ยินเสียงเอะอะโวยวายลงมาดูแล้วภาพที่เธอเห็น คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าเป็นตัวเราเองเนี่ยจะ